Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ ผมชื่อจุนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ฟาร์มปลากัดสยามรัฐนะครับ เราจะพาทุกๆคนไปชมปลากัดกันนะครับ ว่าปลากัดมีกี่สายพันธุ์ มีสายพันธุ์อะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อจริงชื่อสยามรัฐทับกรนะครับหรือเป้
ปลากัดนี่มีกี่สายพันธุ์เหรอครับ
ปัจจุปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะ แต่ที่นิยมก็คือมีกาแล็กซี่แต่ถ้าแยกเป็นหลักๆเลยคือมีปลาหนังกับปลาเกล็ด ปลากัดหนังนี่คือสีมันจะเป็นที่หนังของมัน เกล็ดมันจะใส และปลาตระกูลเกล็ดจะมีสีที่เกล็ดถ้าแยกแบบหลักๆเลยนะครับ แล้วมันมีลูกรายละเอียดยิบย่อยอีก ก็เลี้ยงดูก็ไม่ยากตอนเด็กๆก็อย่างใช้อนุบาลกินพารามีเซียม ไรแดงธรรมชาติไข่ตุ๋น เต้าหู้หลอดได้ครับโตมาเป็นจะเป็นอาหารเม็ดเพื่อป้องกันไม่ให้การปลาติดเหยื่อ
ทำไมถึงเลี้ยงปลากัดเหรอครับ
มันเป็นความชอบตั้งแต่เด็ก แล้วปัจจุบันนี้เศรษฐกิจประกาศ เกินเติมมากเลย เดือนหนึ่งถ้าอย่างไม่คงที่ก็เกือบเกือบแสนครับ ตอนนี้ที่จะเป็นเจ้าหลักๆอยู่จะเป็นมาเลเซีย ฝรั่งเศส อินโดนีเซียและก็สิงคโปร์ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรเหรอครับ ก่อนที่จะ
ทำไร่ครับทำไร่ทำสวนฝรั่งทำไร่แล้วก็เลี้ยงปลาคู่กันมา
มา
ยี่สิบสองปีปีนี้ครับ
เรามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับอาชีพนี้บ้างครับ
มันก็เป็นอาชีพที่ไม่อายใครนะ ได้พบปะผู้คนมากมายได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง แล้วปลามันขายตัวมันเอง เราทำปลาออกมาสวยยังไงก็ขายได้ มันพัฒนาตัวไปเรื่อย
ครับแล้ว
มันไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วการที่เลี้ยงปลากัดเนี้ยครับ มีปัญหาอะไรที่เราพบเจอไหมครับ
มันก็มีนะมันมาจากฝนฤดูกาล เพาะไม่ติดหน้าร้อนขยายพันธุ์ไม่ได้ หน้าฝนก็มีโรคมีป่วย เหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปนะ ตัวจะยาว
อืมตัวยาว
นี่คือตัวนี่คือตัวผู้
แล้ววิธีการขยายพันธุ์ครับ
เราก็ต้องดูตัวผู้ที่มันพร้อมกับตัวเมียอายุได้อย่างน้อย สามถึงสี่ เดือน เอามาขุนให้มันมีไข่เยอะ การเทียบปลาคือนำตัวผู้กับตัวเมียมาจ้องกัน สักหนึ่งถึงสองอาทิตย์ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในน้ำคือใบหูกวางตระกูลใบหูกวางใบสัก ปลากัดจะเป็นปลาที่ขาดสารเทนนินในน้ำไม่ได้
แล้วสายพันธุ์ไหนราคาแพงที่สุดเหรอครับ
ตอนนี้จะเป็นปลาปลาเก็ตตระกูลกาแล็กซี่ครับ
เพราะอะไรล่ะครับมันถึง
ในหนึ่งคอก เราเพาะออกมาเป็นตัวปลาได้สักตัวจริง แต่ปลาที่จะขายนั้นมันสวยจริงๆมันได้ไม่กี่ตัวครับ มันยังอยู่ในช่วงพัฒนากันอยู่ ตอนนี้ที่ขายกันราคากลางก็อยู่ประมาณหลักพันถึงหลักหมื่น ต่อตัวนะ ถ้ารับเป็นปลาจำนวนอย่างเยอะๆเป็นเกรดรองๆเกรดกลางๆอย่างนี้เราก็ขายเป็นร้อยตัวจะกี่พันก็ว่ากันไปแต่ก็ตามเกรดของมันอยู่แล้ว
แล้วการขนส่งนะครับ
ถ้าอย่างในไทยถ้าสะดวกมาเลือกเองก็จะให้เข้ามาเลือกที่บ้านที่ฟาร์ม แต่อย่างถ้าส่งต่างจังหวัดทางลูกค้าไม่สะดวก เราก็ขายผ่านทางโซเชียลพวก เฟซบุ๊ก ไลน์ แอปแบนแอปอะไรไป แต่ถ้าอย่างต่างประเทศ จะมีบริษัทคนกลางที่เรียกว่า shipper คอยรับส่งปลาอยู่มีค่าใช้จ่าย ในการจัดส่งปลา มีการนัดรอบเราไว้ให้เราส่งไปวันนี้ ก็จะขึ้นเรือขึ้นเครื่องบินหรือว่าจะผ่านด่านต่างประเทศ เพื่อในการส่งออก
แล้วการจะส่งแต่ละรอบเนี่ยครับมันเสียค่าจะส่งเยอะไหมครับ
ถ้าอย่างเป็นลัง ร้อยตัวก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน แต่ถ้าเป็นตัว จะคิดต่อตัว และในแต่ละประเทศจะไม่เท่ากันครับ ถ้าอย่างโซนยุโรปก็ตกประมาณเจ็ดร้อย ต่อตัวเฉพาะค่าขนส่ง
ได้ไปเห็นที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นว่าบ้านเราเคยมีปลากัดที่ราคาแพงขนาดนี้
ความคิดเห็นเหรอ ผมว่า อาชีพเลี้ยงปลากัดนี่มัน มันก็ไม่อายใครนะมันเป็นอาชีพที่แบบดีเลยล่ะรายได้ดี
เป็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะได้เห็นนักเรียนลงได้ลงมือปฏิบัติได้ไปเห็นของจริง นักเรียนให้ความสนใจนะครูก็รู้สึกจะยินดี บางครั้งก็นึกว่าเออในการที่ไปเรียนรู้ นอกสถานที่เงี้ยทำให้นักเรียนเกิดความสนใจก็ดีใจนะว่านักเรียนก็ยังมีความสนใจจากเด็กที่เวลาขณะเรียนเนี่ย เรื่องการเรียนเนี่ยไม่เคยสนใจเลย แต่เวลาไปถึงเรื่องประกาศเรื่องการตัดต่อภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่ดูรู้สึกว่าเขาใส่ใจสนใจมากแล้วก็เก่งกันทุกคน
ยังไงกันบ้างล่ะครับ กับฟาร์มปลากัดของพี่สยามรัฐในครั้งนี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ที่ฟาร์มปลากัดสยามรัฐจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ขอบคุณครับ